สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เปิ้ลเมืองราชทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ำคืนวันพุธที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกห้า ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐดาวโจนส์ค่ะ หุ้นสามรัฐดาวโจนส์คืนนี้เราไปเริ่มกันที่หุ้นอังกฤษค่ะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดเปิลให้รูดหนึ่งค่ะ แอดเปิลให้รูดหนึ่งค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หนึ่งสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หนึ่งสองค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นเยอรมันค่ะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดเปิลให้รูดหกค่ะ แอดเปิลให้รูดหกค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หกสามค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หกสามค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นดาวโจนส์ค่ะ หุ้นดาวโจนส์ประจำเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ค่ะ แอดเปิลให้รูดศูนย์ค่ะ แอดเปิลให้รูดศูนย์ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ศูนย์สามค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ศูนย์สามค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น วี ไอ พี รอบโลก ให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ คืนนี้แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ